ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ชายแดนระอุแล้วฮุนเซนให้ BHQ รอบุกสั่งสังหารได้ทันที รบพิเศษ 911 อาวุธชุดใหม่เข้าประจำฐานพร้อมปะทะไทย เรียกได้ว่าน่าจะพร้อมรบแบบสุดๆแล้วสำหรับกัมพูชา หลังจากที่มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่าฮุนเซนสั่งให้ BHQ เตรียมเปิดฉากปะทะพร้อมทั้งมีการส่งอาวุธใหม่จำนวนมากเข้าฐานชายแดน สัญญาณแบบนี้ชัดเจนรอบ 3 อีกไม่นาน บอกเลยว่าใครที่ติดตามดูข่าวชายแดนไทยกัมพูชา น่าจะทราบดีว่าขณะนี้เริ่มร้อนระอุขึ้นมาในทุกขณะ ตั้งแต่เริ่มส่งทหารอีแตะแนวหน้า เข้ามาป่วนทหารไทยตลอดแนวชายแดน ล่าสุดก็ขุดคูเลตยาวกว่า 1 กิโลเมตร ห่างจากชายแดนตราดระยะ 500 เมตร เรียกได้ว่าประชันชิดแบบเผชิญหน้ากันเลยทีเดียว โดยล่าสุดทางด้านเพจข่าวชลบุรีอัปเดต ได้เปิดเผยข้อมูลซึ่งเป็นคำสั่งจากฮุนเซนถึง BHQ หน่วยอารักขาส่วนตัว ว่าให้รอฟังคำสั่ง เตรียมเปิดฉากบุกไทย โดยมีรายละเอียดว่า เดือดจัดฮุนเซนคำราม ความอดทนมีขีดจำกัด สั่งหน่วยล่าสังหาร BHQ เตรียมพร้อมจู่โจมไทย ลั่นต้องคืนดินแดนเขมรทั้งหมด สถานการณ์ชายแดนระเบิดฮุนเซนออกโรงเคลื่อนไหวสุดดุดัน สั่งการหน่วยรบพิเศษ BHQ ที่ขึ้นตรงต่อตนเองเพียงคนเดียว เตรียมเปิดปฏิบัติการจู่โจมเสียม ทันทีหากมีคำสั่ง พร้อมกับประกาศกร้าวเตือนไทย หยุดบุกรุก และต้องคืนแผ่นดินทุกตารางนิ้วให้กัมพูชา งานนี้ความตึงเครียดพุ่งปี๊ดส่อแววเกิดศึกใหญ่ แฉ BHQ หน่วยรบเถื่อนเหนือทหารฆ่าได้ไม่ต้องขออนุญาต ทำความรู้จักกับหน่วยรบสุดอันตรายที่ฮุนเซนใช้เป็นเครื่องมือประหารศัตรู หน่วย BHQ ไม่ขึ้นตรงต่อกองทัพกัมพูชา แต่รับคำสั่งโดยตรงจากฮุนเซนเพียงคนเดียว มีสิทธิ์เด็ดขาด ฆ่าได้ทันที โดยไม่ต้องรออนุมัติ มีส่วนพัวพันกับการลอบสังหารผู้นำฝ่ายค้านและนักวิจารณ์ทางการเมืองชื่อดัง รวมถึงเป็นมือไม้ในการปราบปรามผู้เห็นต่างอย่างโหดเหี้ยม และที่น่าสนใจไม่แพ้กันในวันที่ 26 มกราคม 69 ทางด้านเพจ Army Military Force ได้เปิดเผยภาพบริเวณฐานชายแดนบอกและว่ามาครบเซต ทั้งตชด.ชุดดำ ทหารอีแตะ หรือทหารบ้าน ทหารเกณฑ์ล็อตใหม่ รวมถึงรบพิเศษ 911 เข้าประจำที่ฐานชายแดนเป็นที่เรียบร้อย สัญญาณแบบนี้ไม่ต่างกับการประกาศว่าพร้อมรบแล้ว นอกจากนี้ทางด้านเพจยังได้ลงคลิปที่ทหารเขมรส่งอวดกันในกลุ่ม นั่นคืออาวุธใหม่จากจีน พร้อมทั้งมีการเปิดเผยว่า ทหารกัมพูชาโพสต์คลิปได้รับหัวรบจรวดล็อตใหม่แบบ Noriko Type 56 B40 วงเล็บ RPG 2 B40 ที่ผลิตในจีน พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า อาวุธล็อตใหม่เพิ่งมาถึง เราจะเก็บรักษาไว้สำหรับปกป้องประเทศชาติของพวกเรา เรียกได้ว่าจากที่เห็นการปะทะรอบ 3 ทางฝั่งฮุนเซนน่าจะเทหมดหน้าตักเพื่อเอาพื้นที่ประเทศไทยให้ได้ ไม่งั้นคงยากที่จะอยู่ในประเทศกัมพูชาแบบสง่างามได้ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสาร สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493